สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้ก็จะมารีวิวอะไรก็ได้ต่อกันนะครับเรียกว่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเป็นไรเดอร์ริวคินะครับอย่างที่บอกไปในคลิปเก่านะครับว่าผมซื้อช่วง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มันเป็นช่วงลดราคาผมก็อยากซื้อของผมอยากจะได้นะครับ ริวคิคือความฝันในวัยเด็กต่อไปเป็น waifu ของผมบ้างถ้าใครดูไลฟ์สดก่อนนี้เนี่ยผมได้พูดถึงตัวคาร์ฟูคุรุมิแล้วอยู่นู่นนะครับ ก็ waifu อีกคนนึงแต่ waifu เก่าแก่คนหนึ่งนอกจากอายานามิเลอีวานเกเลียนเนี่ยก็มี Tomoyo ใน Clannad นั่นเอง เพื่อใครไม่รู้จัก Clannad คือหนึ่งอนิเมะที่ผมชอบที่สุดไม่หนึ่งดิมันคืออนิเมะที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลรักมากๆมันเกี่ยวกับครอบครัวซึ้งแบบมิตรภาพบ้างครอบครัวความรักดังโงะไดคาโซกุนะครับ เรียกว่าดูไปน้ำตาไหลพรากไป ซึ่งถึงแม้นางอิสะจะเป็นนางเอกของเรื่องแต่นางเอกขวัญใจใครหลายคนเนี่ยเรียกว่ายกย่องเลยคือซังกังามิ Tomoyo เรียกว่าเด่นมากขนาดนี้มีเกม spin-off แยกของตัวเองอะ เรียกว่าเด่นขนาดนั้นไงก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อเป็น waifu ที่ผมชอบมากถ้าเกิดนางอิสะเป็นนางเอกของเรื่อง Tomoyo ก็เป็นนางเอกของผมอะคือผมชอบมันมากแต่เป็นเหมือนแฟนสาวสมบูรณ์แบบของผมเลยอยากได้อยากได้แฟนมากแบบ Tomoyo เนี่ยซึ่ง ฟิกเกอร์ Tomoyo Clannad มันก็ดังเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันมันก็แบบฟิกเกอร์มันก็ไม่ได้หามันก็หายากอยู่นะแต่มันก็พอมีขายบ้างในประเทศไทยนะครับก็จะว่าเนี่ยเออของค่ายโฟลีผมก็ไม่รู้ยี่ห้อของฟิกเกอร์เท่าไหร่นะครับมาซื้อมาพันสองพันสี่มันจำไม่ได้อะ แต่ลดราคานะครับจากพันห้าพันจากพันห้าหรือพันสองมั้งเคยจำได้นะครับก็จะว่าใหญ่กว่าที่คิดตอนแรกคนนึกว่าตัวมันจะเล็กกว่าพอคุมิคุมิตัวนู้นสิ แต่ปรากฏว่าเออมันใหญ่มากนะครับส่วน background นี่มี box set ขนาดเก็บไว้ไทก้าซึ่งก็จะมีเนี่ยของแถมเพียบเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวกล่อง เป็น Tomoyo ใน school uniform ของฤดูไม้ผลินะครับมันจะมีของฤดูร้อนอีก ชุดหนึ่ง แต่ผมชอบเออชุดของฤดูไม้ผลิมากนะครับ โฟลีฟอ่ากล่องข้างๆนี่มีอะไรอ่านี่เป็นกล่องข้างในนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ของเพิ่งส่งมา ก็จะมาแกะกันนะครับ จึง อ่าจะแกะยังไงให้มันดูดี <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะ อืมกล่องออกไป ก็จะเห็นว่านี่เป็น Tomoyo นะครับตัวสูงที่คิดนี่น่าจะฟิกเกอร์ที่ตัวสูงสุดที่ผมมีมาลองจาก ลองลองเทียบกับตัวฟิกเกอร์ที่สูงสุดที่ผมมีนะ พามพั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 มพามฟิกที่สูงที่สุดที่ผมมีก็คือของ Godzilla ของพี่เบนนะครับนี่พามเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเทียบทีหลังเดี๋ยวกล่อง Tomoyo ออกมาก่อนนะครับอ่ะ Godzilla ถอยไปก่อน ก่อนอื่นก็แกะ เทป อ่าฝาออกมาในนี้ก็จะมี option อย่างโทโมโยะใส่แว่นนะครับถึงแม้จะไม่เห็นเธอใส่แว่นสายตาเท่าไหร่แล้วก็ หนังสือ นึกว่าเธอจะพกอาวุธเออโทโมโยะไม่ใช่อาวุธนี่หว่าเธอมีแต่ตีนล้วนๆนะครับ อ่าเรามาดูรายละเอียดกันของตัวหุ่นโทโมโยะก่อนโทโมเปียว ก็จะเห็นว่าอ่ารายละเอียดค่อนข้างโอเคนะครับเมื่อลองมาดูกับอนิเมะอ่ะเดี๋ยวผมเอารูปโทโมโยะมาใกล้ๆ อ่านี่คือหน้าของโทโมโยะ figure อ่าอันนี้เป็น stand ของ โทโมโยะอนิเมะนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงประมาณหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้โหหุ่นซัวโซองไลน์ก็เธอในเรื่องเธอน่าจะมีหน้าอกใหญ่เป็นอันดับสองนะครับรองจากโคโตมิตัวละครหลักนะถ้านับตัวละครหลักนะครับ มีโลโก้ของโรงเรียนนะครับ ที่มีลักษณะเหมือนโลโก้ของ L คีราไอเดสโนนะครับ อ่ากระโปรงสั้นตามปกติของญี่ปุ่นนะครับเท้าอ่าอันนี้มีแท่น stand นะครับให้เธอยืน อันนี้มีอะไรโอ้มีเก่ง <laughs> อนิเมะเรื่องมันไม่ได้สายสวิตไงเราแทบไม่เห็น ฉากตัวละครโชว์กกนด้วยซ้ำนะครับ ที่บอกแหละมันเป็นเนื้อหาให้ดูจริงจังนะครับถึงจะมีตลกบ้างแต่มันก็ไม่ใช่ตลกปนทะลึ่งถึงแม้จะมีแอบสวิตอยู่นิดหน่อยนะครับ อ่าต่อไปก็เดี๋ยวเรามาตั้งดูกันนะครับตัวมดเปียว ก็อ่าเป็นรูป กีดอกน่าจะของซากุระเพราะตามในท้องเรื่องอ่ะโทโมโยะ ต้องการรักษาทิวต้นซากุระเอาไว้เพราะว่ามี plan จะตัดไงซากุระในโรงเรียนเนี่ยมีคนตัดก็เลยนำมา เป็นฐาน เสียบก็น่าจะเสียบแบบ นี้มั้ง มีมีมีรูปไหม <laughs> ดูรูปหน่อย อ่าก็จะได้โทโมเปียวเต็มที่นะครับส่วน option ผมจะไว้ใส่ทีหลังแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะดูซับซ้อนไงก็ไม่รู้ option เก็บไว้ก่อน เพราะ option มีไม่กี่อย่างนะครับก็แค่สวม หนังสือที่มือกับ สวมแว่นนะครับ แหมโทโมเปียว สุดยอด waifu อ่ะที่บอก นี่จะเป็น figure ที่สูงสุดไม่นับว่ามันใหญ่ที่สุดนะ และก็ไม่ใช่ตัวแพงที่สุดของผมด้วยตัวแพงที่สุดของผมก็ยังคงเป็นก๊อตจินะครับถ้าใครใจเหมือนจะมีของอยู่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเหลือประมาณ เจ็ดแปดพัน มั้งแบบลงสีนะครับ เออพาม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  ก็ซีว่าที่ว่านี่คือรวมฐานเลยนะครับเนี่ยเนี่ยฐานมีทำลายตึกอาคารรัฐสภานะครับอ่าแล้วพอนำมาตั้งเนี่ยก็จะเห็นว่า โทโมเปียวสูงกว่านะครับ ที่จริงมีมิลิมด้วยนะมิลิมอยู่ อ่าแล้วก็มีน้องจอมานไวฟูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าอ่าอะไรวะ อ่านี่โทโมเปียวนี่ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีนะครับ แหม Godzilla แม่งมอง <laughs> มองมองหน้าแค้นมาก <laughs> มองหน้าแค้นมาก ก็จะได้มีทั้ง waifu ในอดีตของยังชอบอยู่แล้วก็น้องโลลิ waifu waifu ข้างหลังครูมิ แล้วก็ ไอดอลวัยเด็กตัวหนึ่งโกจิระนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าจริงๆผมก็ไม่ได้สายสะสมเท่าไหร่นะ แต่น้อยคือก็อยากมีเอาไว้โชว์เอาไว้ดูเล่นเป็นแบบ ให้เรารู้ว่าเอออุ้ยเราก็ชอบตัวละครนี้แบบนั้นไงอยากมีของสะสมบ้าง แต่อาจจะไม่สะสมเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกเงินผมก็ไม่เยอะขนาดนั้นด้วย ผมก็เลือกเป็นตัวตัวไป ตอนนี้ผมมีแผนจะหาไอเอ็นมิเลแต่เจอในพวก Shopee ด้ามันก็ตัวสวยแหละ แต่ราคามันเกิน สองพัน ขึ้นไง พอพอราคาต่ำมาหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็รอรออยู่ครับ รอใจ waifu คนแรกของผมไอเอ็นมิเลนะครับ ตอนนี้เป็น Tomoyo waifu อันดับสองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวอะไรก็ได้นะครับอย่างที่บอกเออ Tomoyo โมเดลทำสวยดีกระโปรงสั้น <laughs> รู้สึกว่าจะสั้นก็อนิเมะมันก็สั้นประมาณนั้นเนาะ แต่ที่บอกเรื่องมันไม่ได้ขายสวิตอะไรขนาดนั้นไงก็เลยไม่สังเกตตรงกระโปรงมันสั้นขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยว Tomoyo นี่คือแฟนในโลกติงของผมเลยแหละ ถ้าเกิดจะแฟนก็จะแบบ Tomoyo นี่แหละ ซึ่งมันเป็นไปแทบไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแต่ท่านผู้ชมที่เคยดู Clannad รู้สึกไงตัวละคร Tomoyo ก็มาคอมเมนต์กันได้รวมถึงดีไซน์การออกแบบ detail ของโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้ก็มาคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ